สวัสดีครับตอนค่ำๆเนาะครับไอ้ยิ้มแล้วรวยได้มาหอปู่ชีปะขาวหรือหอปู่ตานะครับบ้านแม่ครูหอมหวนครับจะมาเบิ่งแนวทางว่าติดตามแนวทางว่าตอนค่ำๆแลงๆปู่ตาเพิ่นสิมีแนวทางมาทางใดเนาะครับเนาะกับติดตามรับฟังรับชมไปนำกันเนาะครับเนาะครับโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อครับก็ทางช่องก็สิติดตามทุกช็อตของปู่ตาของแม่ครูหอมหวนครับเพิ่นมีแนวดีๆ มากก็สิทำข่าวทำหยังออกไปให้ได้อครับเด้อทาง FC ได้เบิ่งได้ชมแล้วก็พิจารณาญาณช่วยกันครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ยิ้มแล้วรวยครับผู้ใดบ่ยิ้มบ่รวยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทั้งช่องครับ สวัสดีครับ
อ่านให้เพิ่นแหน่นี่
คุณมัทนาจิตตชัยคุณประมาณจิตตชัย
นี่ล่ะค่ะเด้อ
คุณพัฒนารีจิตตชัย แล้วก็คุณสุนิสาจิตตชัยนะคะ
นี่ล่ะ
เป็นกระเช้า
เออเฮ็ดเป็น
อ๋อ
เป็นกระเช้า
กระเช้าดอกไม้เฮ็ดสวยงามเนาะ
เป็นกระเช้า
เป็นกระเช้าอัน
โอ้เฮ็ดดี
เงิน
อืม
คัก
ทำบุญ
โอ
ๆเงินทำบุญกระเช้า
เนาะ
้
เงินทำบุญ
ครับเนาะบ่แม่นของขวัญปีใหม่ดินี่
โอ้คนปีใหม่แล้วไง
เป็นกระเช้าทำบุญ
กระเช้าทำบุญค่ะ
ร่วมสร้างองค์ปู่นำ
ค่ะ
องค์ปูน้ำกัน
แม่ครู
องค์
เนาะค่ะ
เพิ่นนะครับเนาะ
ปู่ค่ะสาธุสาธุค่ะขออวยพรให้ครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อให้เงินไหลนองให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าเด้อค่ะเด้อสมความมุ่งมาดปรารถนาที่เพิ่นปรารถนาไว้เนาะค่ะ
เอาครับผม
ค่ะ
ด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาช่วยผลักดันให้ลูกให้หลานได้มีบุญในครั้งนี้ได้มาร่วมสร้างนำกันแม่ครูก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อค่ะเด้อสา
สา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ
ธุค่ะ
ครับ
สาธุ
ได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อนี่
ผมเนาะ
ค่ะ
ค่ะได้รับแล้วเรียบร้อย
มาฮอด
อย่างสวยงามเนาะ <laughs> กระเช้าอย่างสวยงาม
ฮอด ปู่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะเดี๋ยวแม่ครูสิจัดการให้ค่ะ
มีรหัส มีรหัสลับไหม
รหัสลับนี่บ่ทันมี
เอาก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะรหัสลับบ่ทันมีดอก
เอา
สำหรับเสียงวันแอดให้แล้วนะเดี๋ยวแม่นาคน้อย
เนี่ย ค่ะ ค่ะค่ะจัดการ
แม่นาคน้อยต่างหากนะคะไม่เกี่ยวอันนี้ไอ้ต่างหากนะคะ
เออของแม่นาคน้อย 1,000 บาทของแม่นาคน้อยใช่ไหม
สองฮะอ๋อ2,000
โอ้2,000 เออเออเขาสงวน1,000เนาะค่ะนี่
ไอ้งวน 1,000 บาท จ้ะ จ้ะเก็บให้แล้ว
แม่นาคน้อย 2,000
เออนั่น
ค่ะได้แล้วนะคะ
อันมหาเฮงบ่จ่ายบ่ค่ะเจี๊ยบ
เอามาให้ไม่ได้
มื้อนี้ไว้ดี
มื้อนี้เรียบแม่นบ่
เออ
ค่ะ
เอาตามนั้นนะครับเด้อ
อ่า
มีเจ้าของเอาเข้ากระเป๋าเจ้าของ
ขึ้นไล่ซื้อไล่เสียงให้แล้วเด้อค่ะเด้
โอ้งามงามงามโอ้เพิ่นคิดได้จั่งใดเนาะ
อให้ปู่น่ะค่ะ เฮ็ดได้อย่าง เนาะถ้าไม่คิดได้อย่าง
อืม
แต่พ่อเพิ่นว่าให้ถาก
สวยงาม ให้รอซะก่อนรอ
กล่อง
พัสดุมาก่อน
กล่องพัสดุก่อนเนาะว่า
โอ
คือว่าสิพัสดุอิหยังซั้นดอก
้
พัสดุหยังน้อว่าซั่นว่า
อืม
เปิดออกมาปะโธ่เพิ่นเฮ็ดอย่าง
อืม
ค่ะ
สวยงามผู้ใดเอาเงินวางไว้ตรงนี้เพิ่นเขียนให้พร้อมเด้
<laughs> เกือบบ่เห็น
เออแกเออแกมันแม่ครูบ่ส่องเบิ่งแกมันใส่พานว่าซั่น
เออ เออ เออกำลังสิใส่พานนะครับเนาะอืม
โอ้ ค่ะแม่นางน้อยก็ได้รับแล้วเด้อ
ค่ะ
ครับผม
ผู้ขับรถก็ได้รับแล้วเกียบกับมหาเฮงก็ได้รับแล้ว
ค่ะ
ผู้ขับรถ
ค่ะ
ค่ะ
เขาให้เพิ่นแล้วครับ
แม่ครูก็ได้รับแล้วค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็คือ วันนี้ก็สินิมนต์คุยกับปู่เนาะบาดเนี่ย
ค่ะ เบิ่งว่าปู่สิเป็นกระเช้าสิเป็นจั่งใด
เป็นกระเช้าเนาะสิเป็นจั่งใดปู่เอ้ย
มาแปลก ค่ะ
อัน
ผม
เป็นสายพญานาค ของอีนางหลาร่วมถวายน้ำนะลูกเด้อชื่อว่าจังไรก็อีนางหยังก็วัฒนาว่ะ
คุณวัฒนา
เป็นสายบุญ
จิตตชัย
ของปู่พญานาค แล้วลูกเด้อเป็นสายบุญแล้วลูกเด้อ ก็ยังงอกแงกดูได้หูจักเรา ก็เท่างอกแง เจ้าที่ใครได้ เป็นสายบุญ ของปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชแล้วลูกเด้อดีแล้วแต่ไม่บุญความทางทางพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อ พอดึงมาดิดึงมาให้ทางบุญน้ำกันนะลูกเด้อเพราะว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่น
อื ม
ได้มามีบุญความทางน้ำกัน
ปูสร้าง
กับว่าท่านพ่อให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภมีโชคมีหวานได้กินได้ท่านน้ำพอนะลูกเด้อดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะให้เจริญเจริญนะลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้า
ปูสังกระต่ายเนาะ
ก้าวหน้าว่าให้ถอยหลังได้ให้ก้าวหน้าก้าวหน้า
อืม ก้าวหน้า
ก้าวไปทางหน้าว่ามันก้าวไปทางหลังก้าวหน้ารู้จักไหมก้าวหน้า
อืม
กิจการงานก้าวหน้า
<laughs> อืม
หรือว่าภาวะกิจการงานก้าวหน้า
ครับผม
ให้เจริญก้าวหน้า มันจังสิดีได้ขั้นก้าวหน้า
ครับผม
มันจังว่าลาหลัง ให้ก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ
อืม
หูจักว่าล่ะ อีนางนกเจี๊ยบหูจักก้าวหน้าวะ
อืม
ก้าวหน้าปู
มันจังการตัว
ก้าวอยู่ข้างหน้า
ให้เจริญก้าวหน้า ก้าวเข้าไปทางหน้าสิผู้ใดจะถอยหลังล่ะ
อืม อืม
ถอยหลังเขาไม่เรียกว่าก้าวเลยเขาเรียกว่าถอย อันนี้เขาเรียกว่าก้าวหน้า
ก้าวหน้าเนาะปู
ก้าวหน้าคืออะไรพ่อก้าวหน้าว่าทาง
ครับผม
ผู้ลังคนสงสัยที่นั่งหลักแต่ร่วมถวายนะลูกเนาะเป็นบุญกุศลในทั้งครอบทั้งครัวนะลูกเนาะดีเมื่อแต่ละลูกท่านน้อยก็ได้บุญท่านร้ายก็ได้บุญอยู่ที่จิตใจใช้ศรัทธานะลูกเนาะการกินการท่านเมื่อใดบังคับกันนี่ท่านด้วยจิตท่านด้วยใจนะลูกเนาะ
ค่ะปู
ว่าไปยัง งานพาว่าอึดบ่อยาก อ้นขึ้นอ้นขึ้น ว่าอึดแบบนี้ขั้นให้ถูกต้องขั้นให้ว่าถูกต้องมันจังสิอึด พ่อจะให้ไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ ให้ก้าวหน้าแล้วลูกเด้อก้าวหน้า พ่อก้าวหลังนะว่าก้าวว่าหลังก้าวทั้งหลังว่าไม่ ให้ก้าวหน้าจังสิถูกต้องแล้วลูกเด้อ
อืม อืม
ตั้งก้าวไว้ข้างหน้า ก้าวเราสิเอาอีหยังติดตามว่าพอให้ลูกให้ร้านติดตามว่า
ครับผม
เอาก็ไม่ผู้ติดตามนะว่าไม่ผู้ติดตามจังไรจังสิไปไรแม่นว่าไปผู้เดียวมันไปว่าไรดอกเด้
แม่น ครับผม
ก็สิก้าวไปทางหน้าก็ต้องมีคนติดตามไป
จักคนล่ะปู่
คอยหายข้างแขนกันไป หอยไปจักคนว่าจังอีนางงอกเกี่ยว หอยไปจักที่หาคนจักที่หาคน
อื
แล้วลูกเด้อ
ม
ก้าวไปทางหน้านะต้องไม่ผู้ติดตามจักที่หาคนดีจังสิได้
จั่งสิดีเนาะปู่เนาะ
ดี จังทันว่าได้ดี ต้องไม่ผู้ติดตาม มีคนผู้นำแล้วก็มีคนติดตามที่ห้าคนที่หาคนกับพ่อที่หกคนว่าได้เป็นบ้าจะว่าได้จังไดที่หกคน
<laughs> อืม
ก็ได้ที่หาคนถัดตัว
ครับผม
แม่ว่าฉัน ก็ที่เดินไปก้าวไปทางหน้าก็ต้องไปจักที่หาคนว่าจังที่ถือ
อืม
มันจังที่ถือว่าจังที่เลี้ยงถือหัวจักว่า
ครับผม
อย่าให้ว่าแหวนแหวนไหนมา อย่าให้ว่าหลอนหลอนไหนมาว่ามันได้บักขาม
อืม
แม่นว่าฉัน
ครับผม
เวลาก้าว เขาต้องก้าวหน้านะลูกเด้อ กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า คำว่าก้าวไปทางหน้าก็ต้องไม่งูไม่พวกว่ามันไปผู้เดียวไปผู้เดียวก็ได้ ต้องติดตามไปอย่างน้อยไม่เกิน4-5 คน ก้าวไปทางหน้านะลูกเด้อ นั่นแหละอีหยังมันจังถือดีขึ้น
ต่างประเทศบ่
ให้คนติดใต้หอยตามไปนั่งจักที่หาคน
ที่อยู่ เป็นเศรษฐี
อืม
ดีแล้วดีแล้ว ให้ถูกต้องแล้วล่ะอีนั่งล่ะให้ถูกต้องแล้วนะลูกเด้อนะ พ่อโผดพ่อผายลูกหลานทุกคนทุกคน
ย่างไปฮอดสิ้นเดือนเลยบ่ปู่
พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว
อ๋อ
ของแท้แล้ว
ของแท้
ว่ามันธรรมดาไร
อืม
นั่นแหละมันจังสิจะเริ่มก้าวหน้า เข้ามาบุญมันบ่ได้ทอกันเลย คือผู้เฮ็ดผู้สร้างนั่นแหละ ด้วยใจใช้ศรัทธา บุญบารมีเก่าบุญบารมีใหม่ ขั้นบ่มีบุญบารมีชื่อจังไรกะบ่ถึงขั้นบ่ถึงเวลาแล้วลูกเด้อ ขั้นผู้คนที่บุญบารมีว่าหน่อยๆก็เข้าใจ
อืม
ให้จังไรก็ได้ให้จังไรก็ได้ ด้วยไม่บุญบารมีเก่าบารมีใหม่สะสมไปแล้วลูกเด้อ
โอเค
ให้ช่วยกันกินช่วยกันท่านก้าวไปทางหน้าที่หาคนนั่นละน้ำก้นกันไปนั่นละ
อืม
มันจังสิดีแล้วลูกเด้อก้าวไปเรื่อยๆลูกก้าวไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ ว่าหยุดว่ายันเนาะจนฮอดสิ้นยันคนรัก
อืม
นั่นแหละพากันน้ำห้อยกันไป ให้ก้าวไปทางหน้า ก้าวต้องไปทางหน้าแล้วลูกเด้อ
อืม
สร้างแล้วเนาะปู่องค์สังกัจจายเฮา
มันจังสิทางแล้วเลย
องค์ปู่สังกัจจาย
ทางแล้วก็ต้องไม่พูดติดตามไปนั่นเลยอีนั่งงกเกีย
องค์ปู่สังกัจจายก็สิแล้วเนาะปู่
ตามใต้หอยตามไปเขาเอิ้นว่าติดตามก้นไปหูจักว่าไปหน่อยว่าได้ไปสองคนกับว่าได้ไปหนึ่งคนกับว่าได้ จ้างไปได้กับสามที่ ว้าสามที่หานั่งได้อีก มันลอย
<laughs>
จากมันลอยไปได้จังไร
เออ
อ้าจังมันเป็นจังไรดอกอีทองนี่ก็ได้ก็แล้วแต่สิว่ากัน เช้าที่หาก็ได้คือกัน แต่ว่าก็ต้องก้าวคือเก้าก้าวไปทางหน้าคือเก้าแล้วบอกเรา ก็ถือให้ตั้งก็เอาก้าวไปทางหน้าแล้วกัน เช้าที่หาก็ได้
อืม
ที่หาคนก็ไปได้
อื
เช้า
ม
ที่หาก็ไปได้คือเก่า ไปตั้งเกิดว่าไอ้นั่งนกเบี้ย ถ้ากันก้าวไปนะกันไปเบิ่งพญานาคไม่เจ็ดว่าไปยังถือว่าไม่เจ็ดเป็นยังจังถือว่าไม่เจ็ด
อืม
ไม่เจ็ดจากองค์นะเพราะมันไม่สององค์แต่ว่าองค์หนึ่งสำคัญดิ
อืม
ไม่องค์เดียวที่สำคัญหวังเรื่องเงินป่า
อืม
ถ้าตาลอกแรกลอกแรก
อืม
ไม่องค์เดียวที่สำคัญเพราะ
องค์เดียวสำคัญ
เจ้าตาคนมาเจ้าตา
โอ้
ตาลอกแรกหัวจักว่าหาว่าหนัง ใช้บุญพ่อเยอะใช้เนาใช้บุญพ่อเยอะใช้เนาว่าฉันเลย
โอ้ ลอกแรกหาสายบุญบ่ปู่
ตาลอกแรกตาลอกแรกไม่องค์นึงวะ
<laughs> นี่องค์หนึ่ง
องค์นึงรับตาอยู่ดิ
โอ้
องค์นึงรับตาว่าท่านมื่นตาแต่ว่าองค์นึงมื่นตาขึ้นเดียวเด้อ มื่นตาขึ้นองค์เดียว แปลกวะว่าเชียไปเบิ่งเด้ออย่าตื่นเด้อล่ะ
อื
อย่าไปตื่นเด้อล่ะ
ม ว่า
อย่าไปตื่นพญานาคเด้อ
มหาเฮงสิทีมกล้องแล่นเหรอปู่
คัน
พญานาคจักเสียนพอ
พญานาคจักเสียน
พญานาคมีเกศเสียน แต่เสียนทำไมลืมตาขึ้นองค์เดียว สงสัยอีกแล้วก็แล้วแต่สิสงสัย
อืม
ว่าเทียบไปช่องเมืองตาเพิ่นเนาะ มีดิ มีแล้วดิ
อืม
มีแล้วมีแล้ว ให้พากันไปเบิ่งดีๆแล้วลูกเด้อ
ครับผม
ก็ที่ไปนามารักกับก้าวไปทางหน้าชักก่อนแต่นี่ว่าแบบอีนั่งหนักหน่อยพ่อบอกเข้าใจว่าลูก
<laughs> อืม
ก้าวไปทางหน้าไปน้ำกันจักคนพ่อที่หาข้อหนึ่งละ เข้าใจไหมวะ
อืม
นั่นแหละมันเป็นจังทางนี้ ด้วยบุญราบารมีว่าพ่อกันลูกพ่องอนนี่จริงไม่โชคว่าพ่อ ว่า ไม่เป็นบางคน
โอ
ได้เป็นบางคน
้
บุญวาสนาคนมันมาคือกัน ยังไม่ถึงเวลาต้องอดทนไว้ก่อน จะเฝ้าต้มจะเฝ้าว่า บอกอีกแล้วได้ร้อยโตอีกแล้วอีกพอ ผู้ใดมาร้อยโตก็ยังว่าว่าหอดร้อยว่าหอดร้อยก็เว่าให้ฟังเดี๋ยวก็ยังว่าได้เก้าที่เก๋
<laughs> อืม
ว่าได้หอดร้อยจากที่ละ ไรจังไหนเขียนจังไหนเขียนให้มันหอดร้อย จะขอไปเพิ่มเอาทันที
อืม
ก็ยังว่าเก้าทิศเอ็ดโตว่าได้หอดร้อยโตก็ยังบอกอยู่ ขั้นว่าเทียกอะไรบางเรื่องว่ามันถือหอดเก้าทิศเอ็ดว่า
ครับผม
จังไรจังไปว่าพอ ร้อยตัว ว่าหอดร้อยทักเทียหอด91น่าสงสัยอยู่นี่เนาะ แปลกคือได้พอมีความเสี่ยงวะ เก้าเช็ดเก็ดมีความเสี่ยงวะพอว่ามีความเสี่ยงแล้วว่ามีความเสี่ยงหรอกว่ามีความเสี่ยงหรอก
อืม
ร้อยโตจังมีความเสี่ยงแต่ว่าขั้นเก้าเช็ดเก็ดว่ามีความเสี่ยงนี่
อืม
แม่นบ่ พญานาคคือการองค์เดียวมีความเสี่ยงวะพอมีความเสี่ยง
โอ้
แต่ว่ามีความเสี่ยงหลายแล้วลูกเด้อ โปรดวิจารณญาณในการรับชมโปรดวิจารณญาณในการคิดโปรดวิจารณญาณในการจับ
ในการลงทุน
ต้องโปรดวิจารณญาณทุกสิ่งทุกอย่างโปรดวิจารณญาณเวลาชดน้ำฮ้อนจังค่ะ
มันสิลวกลิ้นบ่
อืม
มันจะลวกลิ้นมันจะลวกปากมันจะกินอีหยังว่าแค่
พ่อ
มาคักมากไหนนะอีพอเฮ็ดหยังกับโปรดวิจารณญาณ อีนั่งนกเปียกข้าวหวานเนาะ พ่อได้ยินตลอดเนาะ โปรดวิจารณญาณในการรับชมเพราะว่ามันมีความเสี่ยง มาว่าดีแท้พ่อก็ว่าดีกว่าเพราะว่าไปว่าดีที่ทำเพราะว่ามันมีความเสี่ยงพ่อปล่อย100ตัวทำไมปล่อยเยอะจังไม่ได้ปล่อยถึง100ตัวปล่อย97ตัวมันถึงไม่มีความเสี่ยง แม่นว่ามาหาแค่
ครับผม
เลข100ตัวปล่อย97ตัวไม่มีความเสี่ยงเลย
อืม
จังไหนก็ได้จังไหนก็ได้จังไหนก็ได้
โอ้
ได้ก็ได้เนาะ
แต่พญานาค เจ็ดเสียนหนึ่งองค์มีความเสี่ยงมากเลย
อื
อืม
ม
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเสี่ยงทั้งซื้อไม่ได้เสี่ยงทั้งเขาไม่จ่ายเงิน
โอ
เพ้ราะว่ามันมีความเสี่ยงทุกอย่าง มันเป็นจังค่ะพอก้าวไปทางหน้าได้พอก้าวไปทางหน้าไม่งูไม่พวกไปที่หาคน ไม่มีความเสี่ยงปลอดภัยดีทั้งหน้าทั้งหลังปลอดภัยดีเลย ทำไว้เด้อ ท้องหัวดีกว่าหัวเดียวเข้าใจปะไปหลายคนดีกว่า
อืม
ตอนเข้าสิก้าวไปทั้งหน้าทั้งไม่งงไม่พวกแล้วหรอกเด้อ นี่ถามที่หาคนก็ได้ ก้อนสิก้าวไปทั้งหน้ามันจังว่าเสี่ยงอันตรายแล้วลูกเด้อ
ครับผม
จะไปผู้เดียวได้มาหาท่าน
ครับ
ไปผู้เดียวว่าได้ได้หัวเดียวกับเที่ยงรีบไป
อื
หั
ม
วเดียวกับเที่ยงว่ารีบแต่พอ ไปได้คือเก่าพวกไงเขาย่านขึ้นหนังว่าแม่เบ้อไม่ปลอดภัยแล้วเพราะว่ามันมีความเสี่ยง
มันมีความเสี่ยงนะปู่
ไปหลายคนไม่มีความเสี่ยง
อืม
จำไว้เด้อ ไปหน่อยคนมันมีความเสี่ยงไปหลายคนมันมีความเสี่ยงนี่ นั่นแหละ นี่แหละ พ่อปล่อยได้ทำไมไม่ปล่อย100ตัวเลย พอว่าปล่อยหอดร้อยดอก ปล่อยหอด97รับรองว่ามีความเสี่ยงเลยเนาะ
ครับผม
รับรองไม่มีความเสี่ยงแน่นอนอีนางสมพรเอ๋ย
เออ
อีนางสมพรได้ยินพ่อพูดไหมเนี่ย
อืม
ไม่ต้องมาหัวเราะนะ
สมพรฮัลโหลด่วนแม่สมพรตอบด่วนเหรอปู
อีนางสมพรนั่งหัวเราะมันแม่อีกแล้ว
อ๋อ
<laughs>
อีกแล้ว
อีกแล้วเจ้
อยู่จักคืออีนางสมพร
เสียใจแล้ว
เออ
เสียใจหลายมันสิออกตายได้ตกเก้านาทีพอ
<laughs>
บอกได้ตกเก้า อีนางสมพรที่ตายแล้วได้พอ เอาว่าจ้ะ ชื่อเก้าเกตเอาไปออกเกตเก้า อีนางสมพรจมใหม่พอ แก้ตัวใหม่ไม่ได้เหรอ
อื
ครับผม
ม
เขาไม่ให้แก้ตัวอยู่ได้ล่ะ
อืม
เขาว่าได้ยังเรื่องของเก่าได้อันไหนก็ได้ไม่หรอก
ครับ
ทำผิดแก้ตัวได้ ทำข้อสอบผิดแก้ได้รู้ไหม เห็นว่าครู่ก็ยังอภัยให้ครู่ก็ยังแก้ข้อสอบให้ไว้ได้อย่างนี้แม่นวะ
อืม
อีนางสมพรมาคือสิปึกว่า
อืม
ไปงั้นถือว่าหูจักแก่ ก็ถือได้อีก เขียนขึ้นมาไม่ขัดปึกหลายอีนางสมพร
อืม
ช่องทางอากาศก็ได้ตัว
โอ้
ว่าเห็นหน้าค่าตา ช่องทางอากาศก็ได้ดีล่ะ มันว่าได้ยากได้ท่าได้แม่นบ่
ครับผม
ว่าได้ยากจ้าแม่ อีนางสมพรเริ่มถึงไถอีกแล้ว
สงสัย
เริ่มคิดหนักอีกแล้วปวดหัวอีกแล้ว
<laughs>
เกาหัวงักงัก
อืม
บอกกับว่าฟังว่าจะไปเฮ็ดหยังจะไปเฮ็ดหยังนั่งดูเธอ ก็ไปเฮ็ดให้เจ้ามือว่าขาดมึงว่าว้ายขาดแม่ว่า
อืม เอ้า เขาไปเฮ็ดหยังล่ะปู่
ไปเฮ็ดเพื่อที่ก็อยากจะขายหนัง ก็ยังว่ามันขายบ่ได้ขายบ่ได้
อืม
โอ
ที่ไปขาย้ ปิ้งไก่
โอ
เอ้าเซาก๋วย้เตี๋ยวแล้วติ
ชอบก๋วยเตี๋ยว
ไปเฮ็ดไปทั่วที่ไปอีนางสมพร
ก๋วยเตี๋ยว90 เซาเฮ็ดแล้ว
พอบอกว่าไม่เวียกหยุมดินใช่เลยอยู่หน้าบ้านพอยังว่า
โอ
ไป้เฮ็ดหนังบอกว่าฟังความ ใครตามือว่าขาด
ไปเคี่ยวขี้ดินเลี้ยงหันปะปู
บอกแค่ขีดินเด่นก็ได้ตัว ถึงไม่ได้มันถือได้เองพ่อก็ยังบอกนั่งรอเวลา
โอ้
ว่านั่นเกินรอแต่ว่าอีนั่งสมพรใจห่อ
รอบ่ได้เนาะปู่
รอบ่ได้
รอว่าไรก็จังทันแล้ววันใดว่า
อืม
แค่หนังกะว่าไร ร่างถวยกะว่าไร
สั่นแหล้ว
กินข้าวก็กินเพชรพี่แพ้แว่ ท้องคืนเยอะรักว่าฟังความพ่อ
<laughs> เออ
เรื่องดีหลาย ให้บักคุ้นทึ่งนั่นละเฮ็ดให้กินอีก
อืม
เขาแค่เก็บขา
โอ
ใช่เขาคือ้เก่าเลยว่าช้าแต่เขาเก็บมือเลยว่าเขา
อืม โอ้ โอ้
<laughs>
เก็บขากระเก็บเขาไปเฮ็ดให้กินมันก็เป็นจังสันอีนางสมพร
โอ
ว่าขี่มาโยน
้
เนาะ
<laughs>
เขาเก็บขากระดอกกระเดียใช่เขาเฮ็ดแนวนึงได้กินแต่เขาเก็บมือหน่อยๆนึงเฮ็ดว่าได้เก็บตายว่าฉัน มาร่ำเอียงคักเนาะ
อืม
ว่าเชียร์โทษถามมึงเนาะ
โอ้ครับผม
ว่ามันถึงแม่นคือพอว่าบอกว่า มันอีนั่งสมพรคือบอกขุนถึงเฮ็ดกับเขา คักแน่เนาะ
ปู่เห็นบ่ติ
อืม
เห็นว่านั่นละ
อืม
คนมาฟังความคนต้องถูกลงโทษ
อืม
มันเป็นดังคัน
โอ้
อืม
ปูเตือน
ดีเท่าไหร่
ปูเตือนให้อยู่ซื่อ
บอกดื้อคือว่าฟัง
อืมให้ไปเคลียร์ขี้ดินเล่น
ๆอืม
ดื้อมึนมันเป็นจังคันพวก
อื
ไปจังไหนว่าได้บาดได้แผลกับว่าอยู่
ม อืม
ให้มันได้จังทันหลักคนเฮา เพราะว่าโค้งสุดท้ายมันมีความเสี่ยง
ครับผม
อืมยังคือเก่าเนาะปู่โค้งสุดท้ายนี่เสี่ยงคือเก่า
ว้ายมีความเสี่ยงหลายเรื่องที่ตาย ร่างมึงทำแล้ว
อืม
ผู้ใดถึงว่าทักทวน
เอ่อ
งามเราว่าฟังกัน ถ้าเอาโค้งสุดท้าย ผู้ใดก็ว่าจังทัน เพราะแบบนี้ว่าเหมือนกันนะ
อืม
แล้วแต่จะพิจารณาเอง
ครับผม
บุญไผ่บุญมันนะลูกเนาะ
ครับ
กรรมไผ่แม่มัน
อืม
อธิษฐานจิตเอาแล้วลูกเราเอาเดี๋ยวดีไม่แห้ง
พอ
มาไปเอาไปยังอีกวัน
บอก
สมัยน้อยน้อยต้องมาจะโดดวันหลายวัน
ก็บ่โดนดอกพ่อเพิ่งมาอันบอก97ตัวนี่บัด3ตัวสิเอาไว้ไสล่ะพ่อ
แล้วที่เจ้าที่เอาไว้
<chuckles>
ไม่ให้คำตอบ
อืม
ปล่อยให้พิจารณาเอง ถวายน้อยสงสัย100 ตัว ไม่มีความเสี่ยงหรอกแต่ไม่ให้ถึง100 ตัวเพราะให้91ถ้า97ไม่มีความเสี่ยง
อันมันสงสัย3ตัวนี่แหมพ่อสิเอาไว้หม้องใดซั่นดอก
ถามตัวมันก็ไม่เสี่ยงเหมือนกัน
อืม
ว่าจะเสี่ยงอะไรจังไหนเขาว่าก้าวไปข้างหน้าไปใช้หาคนไปถามที่หาคน
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ไป 3 4 5คน
หูจักบ่ เอาเลยเวลาเขาถึงไปก้าวไปข้างหน้ามันว่าลูก
อืม
อย่าไปน้อยคนมันจังปลอดภัยไปหลายคน ถามที่หาอะไร ถามที่หาคนปลอดภัยไร้กังวลไม่มีความเสี่ยง
อืม
เพราะว่าจังที่ไร แต่ว่าพญานาคเจ็ดเสียนหนึ่งองค์นี่ที่ตารักแหลกรักแหลกรัก
อืม
มันมีความเสี่ยงมากเลยเพราะว่าจังที่นี่หลัง แต่อีนั่งหลาพอคือว่าจังทัน หอบเบิ่งเราได้พอ
เออแต่ว่า แม่หอม
งัดหมอนไว้เราได้พอ
แม่หอมเพิ่นสิรูใส่แล้วลอตเตอรี่ก็ดี
เอ้างัดหมอนเราได้พอว่ะเฮ็ดจังไรล่ะพอคืนได้บ่
<laughs> เออ
คืนได้บ่ล่ะพอว่าอยากหัว พ่อขอยากหัวแล้วนะ
ปู่ตัวลูกเอาได้ไปแม่นไป
อืม
อีนั่งมากน้อย ว่าท่านไหนคือกัน
งวดนี้ก็บ่ให้หยิบนะปู่
อืม
ถือได้แต่ว่าว่าท่านไหน
อ๋อ
โอ้บ่ทันได้
ไม่ได้ซื้อได้แต่ยังไม่ทันได้
เออแต่ว่าอีนั่งหลาพอดีได้แล้วดิ
หึ
อืม
ยิบได้แล้วได้
เฮ้ยว่านี่บ่ปู่
ยิบได้แล้วได้
ว่าถึงมื้อนี้ปู่
ฮึมื้อใด
มือว่า
ไปแล้ว
ว่าได้หลาย
โอ
ว่านได้หลาย
ยิบได้แล้ว
้
แต่มันมีความเสี่ยง
โอ้
<laughs> โอ้
เสี่ยงหนังหูจักบอก
เสียงหยังล่ะปู่
เสี่ยงเจ้ามือเขาไว้ใจ
โอ้
นั่งว่ะ มันไม่มีที่ซื้อหรอก
โอ
ไม่เชื่อรอ้เรา
ปิดเมืองสือนะปู่
สมพ่อปู่ว่าเด็กหลายคนเนาะ
เพราะว่ามันเหมาหมดแล้ว
อืม
อืม
หาซื้อว่าไรหรอก ค่าน้ำมันเขาก็เช่าขายแล้วถวายนอน
เฮ็ดจั่งใดน้อพ่อบัดนี้
ถวายน้อยไปรักไปแล้วไปรักเอาไว้เจ้าดอกถวายน้อย
<laughs> งัดออกมาเดี๋ยวนี้
ไปรักไปเอาได้ถวายน้อยได้รับเขาอยู่ได้
โอ
ได้อยู่ได้
้
ได้อยู่ได้
โอ้
เชียงกับเชียงเราพอเอาคือเก่าว่าทาง
<laughs>
ว่าอย่าจักไว้ลงไปเนี้ยไปหาเอาอีกคือว่าทาง
อ
แม่
ืม
พอว่าต้องมา
นแล้วพ่อแม่นแล้ว
ไปหาเลาะตลาดนัด
ตัวดอกว่าทาง
อืม
พ่อไม่ต้องมาโกหกหรอกว่าฉันว่า
<laughs>
ย่าลูกได้หลายบอกว่าฉัน
ปู่
แล้วแต่ความสามารถว่าจังไหน
ปู่ อันลูกอันนั้นแบ่งกับแม่หอมมันเด้
ถือตาเอา
สาธุ <laughs>
แม่นบอก อ้าวว่าที่ว่าอยู่ก็ยังว่ามันมีความเสี่ยงความเสี่ยง
จ้าปู่
เอ้ยแล้วหลงเมาแล้วว่ะ
ความเสี่ยงค่ะ
เห็นลูกเห็นหลานมาดีใจเชียงหลาย
จ้า
เชียงหลายก็ได้เบาคือเก่า แต่ว่าโค้งสุดท้ายระวังนะเราคือไรก็ได้
จ้า
อืม
ให้ระวังตัวให้ดีนะ รถใครไม่มีเบรกระวังให้ดี ต้องพยายามทำเบรกให้มันดีนะ
อืม
ถ้าทำเบรกไม่ดีมันจะพูดดวงลงให้หน้าเขา หัวชักกระเทียมคุณก็ไม่โต๊ะสาทวนก็ไม่
<laughs>
ขึ้นมาได้ก็ไม่ ร้องเบิ้งบอกทัดเบรกไว้ให้ระวังเบรกด้วย ต้องเฮ็ดเบรกให้มันดีขั้นไหนเบรกว่าอยู่ดีกับไปเฮ็ดเด้อถวายเอ้ยได้ยินว่าเราบอกมุกบอกพวกแรก
ครับ <laughs>
จะไปยุใช้หลาย
เออ
ยุใช้หลายต้องให้หน้าเหมือนทุกคนเลย
<laughs>
ถือว่าพอว่าบอกนะ
อืม
คำเตือน
อืม
ครับ
คำเตือนปู่ตา
คำเตือนมีคำเตือนค่ะคลิปนี้
มีคำเตือนอีกเด้อครับบัดนี้
มันมีโค้งอันตราย
อืม
อืม
อาจจะเบรกไว้อยู่
อืม
ให้ระวัง
อืม
อ๋อโค้งสุดท้ายอันตรายแม่นบ่พ่อ
เรา แม่งมีคำเตือนเห็นว่าเขาก็ยังว่าคำเตือนโค้งอันตรายเขาก็ยังว่าอยู่นั่นไหน
โอ้
อันโค้งสุดท้ายฟังแต่ว่าสุดท้ายมันต่อ ว่าสิไปจังไดล่ะวะ บ่แน่ใจ มาล่ะพิจารณาเบิ่งได้ลูกเด้อ บุญชิ้นท่านคนมันว่าคือกัน ใจเย็นๆผ่อนลงจากมาลูกอย่าห่อนหลายก็ลูกเด้อค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป บ่ปล่อยให้ตายหรอกสิได้เยอะหรอกอย่าใจห้อน ใจเฮ็ดคักเฮ็ดแน่หลายเฮ็ดหนังก็ได้อย่าอยากรวยแค่เดียวหลาย
โอ
อย่าอยากคือเครื่องบินมาขี่แข่งกันหลายผู้ใดก็ได้
้
<laughs>
ขี่จักรยานห้างไปกับขี่ไปสักกันสักกัน
อืม ครับผม
ผู้พ่อใดผู้ใดพ่อใดย่างก็ย่างเอาซะ แต่ถวายน้อยก็ยังขี้เกียจได้แล้วลูก
<laughs> แม่นแล้วพ่อ
ค่อยไปค่อยมาเอาว่าถวายน้อยเนาะ
แม่นพ่อ
ว่าไปหนังค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวมันจะได้เอง ผู้ใดไม่ขอสงสัยถามอะไร
อืม
อันพ่ออันบ้านเลขที่น่ะได้เฝ้าบ่ล่ะเมื่อคืนนี่
ว่าได้ที่ห้าแต่ถือไม่ได้เฝ้าแล้วที่ขั้นเฝ้า
โอ้ยบ่ได้เฝ้าแล้วบาดนี้
<laughs>
ที่ขั้นเฝ้าอีกแล้วว่า
เออ
ประตูใกล้ถึงแล้วแล้วนะ
เออ
เออ
ที่ว่าเฝ้าให้หนังว่าให้
เออ
เออ
ถามเลย เขาให้ใกล้ที่แล้วแล้วว่าได้เฝ้าเนี่ย เห็นไหมพ่อฉลาดไหม ว่างหันได้เฝ้าแล้วประตูว่าท่านแล้ว วันนี้ประตูก็นั่งสีแล้วว่าได้เฝ้าแล้วนั่งสว่าง
อืม อืม
เอาขาขึ้นห่าง
ปาดโต
สบายสบายไปเลย ว่าอะไรข้าวมาด่าแล้ว
อืม
ว่าได้เป่าหรอก เจ้าเป่าแล้ว
เศร้าเฝ้าแล้วเนาะพ่อเนาะ
เฝ้าตั้งแต่เมื่อวานเลยเด้เมื่อวานพอกันยังว่า70 80 70 80
อืม
โอ
ยังไม่เข้าใจอีกหรอ
้ โอ้ยบ่เข้าใจเมื่อวานนี่เนาะ <laughs>
วันนี้เช่าเฝ้า มันผ่านไปแล้วเนาะ มันผ่านไปแล้วก็เอาเท่านั้นนะ เอาเดี๋ยวเด็กไม่แห้งนะลูกเรา
ครับ
ไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หวานทุกคู่ทุกคนคือว่าร่วมกินร่วมท่านน้ำนะลูกเราเป็นสะพานบุญใหุ้เขา
สา ธ สาธุ
แอดมินก็เป็นสะพานบุญให้เขา ให้เขาได้มากินมาทานเขาก็ให้รางวัลเดี๋ยวดอก ค่าน้ำโมกน้ำมันผู้ละ10 7 บาทเดี๋ยวดอกเห็นว่ากระดาษ
อืม
ให้กินให้ทานไปโลด10 7 บาทมันหอนไปอีนั่งนกเจียบว่าต้องปัดท่วงดอก
<laughs> ปู่คือลูกกำลังประท้วง
ได้เดี๋ยวดอก
เออ
ว่าต้องว่าปัดท่วงพอดอก ทักแน่นะ
เออ
เอาเดี๋ยวถึงไม่แห้งได้หรือแล้ว
สาธ
สาธุ
สาธุสาธุ
ุ
สุดท้ายเด้อพี่น้อง FC
สวัสดีครับ ยิ้มได้รวยได้ลงจากหอแม่ครู่มาแล้วครับเนาะแม่ ก็ติดตามรับ เบิ่งรับชมนะครับเด้อรับฟังครับทางช่องยิ้มแล้วรวยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจทางช่องนะครับเด้อครับนี่ก็บ้านเลขที่แม่ครู่หอมหวนนะครับที่ปู่เพิ่นมานั่งเฝ้าซุมื้อตอน ค่ำๆแลงๆทุกมื้อนะครับเฝ้าจนบ่หนีไปไสยันตะป้ายเสีย ก็โปรดพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อเป็นเลขที่บ้านที่สวยครับ570 570นะครับเด้อครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับเป็นแนวทางของปู่มื้อนี้นะครับเนาะ ครับเป็นแนวทางของปู่เด้อครับเด้อครับ97กับ71ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องด้วยครับเด้อ ครับสวัสดีครับ อันนี้ครับแนวทางของปู่ครับ945กับ345ครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องยิ้มแล้วรวยยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อสวัสดีครับ เอกมัน